มื้อนี้สิตำถั่วแต่ว่าตำแบบมั่วๆค่ะ ตำใส่หมูยอแล้วก็ลูกชิ้น ใส่ ชมพู่ค่ะ กินกับขนมจีนปลาดุกย่างค่ะ ตำถั่วตำแบบมั่วค่ะ ตำถั่วนี่มันก็ไม่ชอบเค็มด้วย ใส่เค็มมากก็ไม่ได้ เราใส่ปูเค็มด้วยเราก็จะใส่เค็มมากก็ไม่ได้ มะนาวนี่นะมะนาวบีบไว้ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตำถั่วมันไม่ชอบเปรี้ยว ไม่ชอบเค็มแล้วก็ไม่ชอบเปรี้ยว มันไม่เหมือนมะละกอ มะละกอเนี่ยใส่มะนาวได้ แต่ถั่วนี่ใส่ได้นิดเดียว พอเปรี้ยวแล้วไม่อร่อย เนี่ยเราจะตำแบบไม่เอาไม่ให้มันแหลกเราก็ต้องปรุงน้ำเหมือนมะละกอ บ้านนอกเราบ้านนอกเรานี่ตำใส่ น้ำปลาร้าเฉยๆก็อร่อย แต่อันนี้เราใส่ปูเค็มด้วย ก็ใส่หมูยอลูกชิ้น ปิดท้ายด้วยชมพู่ผลไม้ค่ะ ชมพู่นี่จะตำไม่ได้เดี๋ยวมันไม่กรอบเดี๋ยวมันเละ เนี่ยค่ะชอบแบบนี้ มันกรอบ ชอบแบบกรอบๆอร่อยเหมือนเขาตำขายก็จะตำเป็นรุ่นๆแบบนี้ นี่ค่ะตำถั่วตำแบบมั่วๆใส่ทุกอย่างที่เราชอบค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะก็จะจบคลิปไว้แค่นี้ละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ใครอยากกินก็ไปทำได้นะคะ ตำถั่ว ตำแบบมั่วๆหรือว่าตำแบบรวมมิตรก็ได้ค่ะนี่แหละเราชอบแบบไหนเราก็ใส่แบบนั้น อันนี้เราใส่ถั่วค่ะ เอาถั่วเป็นหลักเราใส่ชมพู่ด้วยค่ะเป็นผลไม้มันจะกรอบแล้วก็หวาน จบคลิปแค่นี้ละค่ะขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ไปละค่ะฝากช่องไว้คือเก่าด้วยค่ะคนทุ่งกุลาค่ะ สวัสดีค่ะ